มันกินเข้าไปลึกมากนะทุกคน ผมเขียนไม่ แต่พวกนี้เวลามันกินแล้วก็มันกินเข้าไปลึกมาก ติดแล้วมั้ง ติดแล้วพี่น้อง เอา เงียบว่ะ ติดแล้วบอกว่าไม่ติด ติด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  เอ๊ะเงี้ยบอ มาอีกแล้วเงี้ยโอบอตัวนี้เงี้ยโอบออีกแล้ว สายเหลืองอย่างนี้ได้มาสองตัวเลยนะ ไซส์สวยๆแต่ไซส์ไม่ใหญ่ ไซส์ประมาณพอดี เนี่ยโอตัวด้วยอ่านี่นี่เหรอ ไม่ด้วยด้วยนี่เจ๊ใหญ่โอ้ย ตอนนี้มีเนี่ยโอกาลาแบบแกได้ว่าเนี่ยโอบอบอด้วยเนี่ย มีเรื่องเนี่ยโอกาลาด้วยนี่โดนมันอะไรผัดด้วยอ่ะ เฮ้ยมันมันกระเตกระเตอ อืม ชนะครับ อืม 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 อันนี้ ได้มาอีกแล้วเนี่ยโอ เนี่ยโอตัวน้อยเนี่ยโอตัวน้อย ไซส์นี้ไซส์เล็กนะไซส์ไม่ใหญ่ ไซส์เล็กไซส์เล็ก เนาะ อืม ไซส์เล็ก ไซส์เล็กไซส์เล็กไม่กล้าจับนะ ไซส์สวย โอเคโอเคมันมัน ว่า คือตัวเนี้ยมันกินเข้าไปลึกมากนะทุกคน ผมเขียนไม่ แต่พวกนี้เวลามันกินแล้วก็มันกินเข้าไปลึกมากออร่าหย่อมอ่ะออร่ามีหย่อจะเราต้อง คือมันดึงไม่ได้แล้วอ่ะ มันต้องง้านอย่างเดียวเลยทุกคนมันต้องง้านอย่างเดียวเลย นี่ มันต้องผ่ามันต้องผ่าออกนะ มันต้องผ่าอย่างเดียว นี่มันอยู่ลึกเข้ามาขนาดนี้เลยเห็นไหม ลึกเข้าไปข้างในเราต้องผ่า ไม่งั้นเนี่ยแกะออกยากมาก ว่ามาว่ามาเด ว่ามาเดเขะ อ้อยหล่อหย่อมาอ้อยหล่อหย่อดิอ่ะ แต่ไรเนี่ยโอ้โหหล่อมันไม่เนี่ยโอ้โหกระลาดูหน่อยวะ โอเคเรียบร้อยเสร็จแล้วมันหมาน โอเค